แต่มันบ่ออกคันบ่ออกเขาใส่
เอา
ออกทีจัดเนี่ยเนี่ยบัดเนี่ย
มาเบิ่งตอนเอาคอของพ่อตุเวียน โอ้งามเว้ยของอีลุ่มหน่อยนี่
เออ
สวยจังเลยเออ
ไม่ คิดว่าเฮ็ด ให้มันงามหั่นล่ะ
ปุ่มลุ่มดีขนาดเนาะ
เออ
เออ งาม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 
เออ
ใส่ตัวช่วยเด้อพี่น้องใส่ตัวช่วย
สวยโคกใส่ให้มันแหว
เออเอาโคกใส่ ตอนเอาปากนี่ต้องใส่โคกอยู่แล้ว
อ่า
ตอนเอาปากก็ใส่โคก คันบ่ซั่นมันสิบ่
บ่แหว
บ่แหวะแต่ว่าคันมัน ออก เส้นตอกตั้งแล้วเฮาเวเฮาออกเนาะ
หาก็ออกก็ออก เออรอบหนึ่งสองรอบแล้วก็ออก
เออ กะว่าเส้นตอกมันตั้งขึ้นได้ที่แล้วเฮาก็เอาโคกออก
เอาออก
สานไปเลยเอามือกดออกมันจะค่อยออกหลาย อืม นี่คือวิธีเอาคอ เอาคอของ
อืม
อัน แม่นสร้างสิเก่งปานใดปรมาจารย์ขนาดใดก็ต้องได้ใส่ตัวช่วยคือเก่าว่าเพิ่นเอาคอนะ
เออ อ่าหัว
คันบ่ใส่มันก็เอายากเฮ็ดยาก
เอายากมันบ่แหว
มันบ่แหว แต่ว่าคันมันตั้งได้ที่ไม้ตอกตั้งได้ที่แล้วหั่น กดเอาบ่นั่นนะ
เออกดเอา
เออ กดเอา กดออกเอา
มันกดบ่ลงเลยขนาดสองข้างสี่อ่ะ
เออ เออ นี่ล่ะคือ
ซื้ออะไรก็ซื้อนั่นเป็นเป็นของคอยาวได้บ่เนี่ย
วิธี วิธีเอาข้อของ
ของคอยาวคันบ่เอาใส่
อืม
ใส่ให้มันแหวแล้วบัดนี้ ได้รอบหนึ่งสองรอบก็ออกโคกอ่ะ
อืม
เอามือดันเอาบัดเนี่ย
อืม
อืม
เบิ่งของ
เออได้รถใหม่แล้วมาเบิ่งด้วยยายอ้วน
มาฮอดพี่แล้วหวะ
เออ
ฮอดแล้วเด้
ได้รถใหม่แล้ว
พาน้องคะนิ้งขี่รถเล่นก็ว่าซั่นตอนน้อยๆเนาะ
เออใครซื้อให้ล่ะ
<laughs> รถน้องตัวนั้นรถลาลินตัวนั้น
บ่
รถลูกลูกบักบู
เออ
เออ เอาเอามาถิ่มไปพี่เอามาถิ่มไปพี่มันไม่เล่นก็มาขี่อยู่พี่มาเล่นอยู่พี่อยู่พุ่นมุ้ยหมู่ดิ
เออขี่
อืมก็เลย <laughs> ได้ยินบ่ได้ยินบ่เพิ่นถามยืมรถถีบน้อยลูกไปหน้าว่าดิ
บ่ให้แม่ของ
<laughs>
ของของ
อยู่ไสวะอยู่เฮือน
พอบอกจุน
อือเฮียนหน่อย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าไปค้มขี้ดินอย่าไปค้มขี้ดินลูก
เออปัดออกปัดออก
เออปัดออกปัดออกให้ยายจุนปัดออกเอาปัดเสียใส่ส่งปูเนี่ยเอาเอาเสียใส่ส่งปูเนี่ยเออ
อย่าให้
เอ
อย่าให้อย่าให้เดี๋ยว
้ยลมซื้อก็ให้เว้ย
ปูเอาของจังเบิดก่อนนั่นเด้เด้
คือพยศแท
ปัดปัดออก
้
เอ้เอาออกแล้วบัดนี้
เป่าเอาหน่อยเออเสร็จละ
โอ้พอดีตัวของเลยเนี่ยพอดีเลย
อ่า
ตุ่มหลุมสมส่วนเนาะ
อ่า
ของตัวแม่สมส่วนสมส่วน ไผ่กาวสามเส้นพี่น้อง มื้อนี้ก็โอ้ของหน่วยนี้สิได้ม่วนกวดครัวได้เนี่ยมันตอกสั่งทีเนาะ
อ่าคือมันกดคว้า
ม่วนกวดครัวงามแล้ว เอาเอาเอามาต่ำก้นปูให้อย่างนั้น เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ววะ
<laughs> อยากเลาะอยากเลาะ
โอ้ ยมาเล่นจังไหนมา
อยากเลาะอยากให้ปูพาเลาะเฮ้
แมว
อะไรกว่า
ด
โอ้ล่มแล้วโอ้เพิ่นว่าล่มแล้วมองนี่มันค่อยเพิ่นล่มแล้ว
บ่ โอ้ โอ้หาคนนั้น
<laughs> เด้อ กุกไม้แล้ววะเออปั๊มรถ
มือ
อืมเอาเสียกดึงเอา
ปั๊มปั๊มใส่
เอาไม่ต้องต้นต้องอะนะมัน ยามเป็นหมากนะมันโลนลงเถียงหั่นละ ถึงอันมัน งำมัน
เออ
เออเขาเขาแย่ซื้อมือบักแขกไปซื้อมือมา ไปแย่ไข่มดอยู่น่ะ
อ่า บ่กินไว้มันว่าซั่น
เออ อันว่าพื้นต้นน้อยๆสองต้นนั่นก็สามต้นนั่นก็อยากให้เอาออกอยู่ดอกแต่ว่ายายนั่นว่าหาเขาเฮ็ดหาอันกล่องแนวมันเล่าเหรอเราก็คันเมียนว่าซั่นเราว่าน่ะ
เออ
เอาไว้หั่นล่ะว่าซั่นค่อยๆเฮ็ดเอาว่าซั่นเราว่าน่ะ
แต่ละปีมันบ่กินพอสามหน่วย
โอ้ยกินพอปานนั้นแล้วไผสิไปกินอยู่หั่น
ต้องสมเนาะบ่ต้องหวานเนาะ
อืม แต่ว่าก็แซ่บอยู่บักต้องพื้นบ้านแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
หวาน
แต่ว่ามันงำมันน่ะล่ะมันน่ะตีเวิ้งออกไปกว้างๆพุ่นน่ะมันบ่ได้มันนะ
เออ
ปีกายได้หกตันเจ็ดร้อยปีนี้ได้สี่ตันปลายนึงนะ
เออ
ได้สี่ตันสามสี่สี่ตันสี่ว่ะ
มองถมดินเพิ่นได้หลายปานใด
รวมทั้งสองหม่องกันแล้วทั้งถมดินพร้อมมาละ เรื่องทั้งสองไฟหั่นน่ะ
ปีกายหกตันไฟอยู่ว่าติ
ปีกายได้หกตันเจ็ดสองไฟหั่นน่ะ
เอ้าเขานึกว่าปีนี้สิหลายกว่าปีกายเนี่ยมันมัน
โอ้ยก็ว่าซะละถึงเน่าหลายได้ปีนี้ มันมันกายขวบได้ปีนี้มันเรามันนั่น
มันเน่าหวานฝนหึมโพด
มันฝนหึมมันละ แต่ว่าปุ๋ยปุ๋ยก็ใส่คนละสูตรกันก็สิบ่นั่น
เป็นหยังว่าติ
อืม
ปลูกแต่หัวปีหลายอันไก่กับหมามันเด่นร่องมันเบิดแล้วเจ้าน่ะ
เออ
อืมเออ
ก็ไผ่น่ะมันมันงามอยู่แต่ว่ามันมีร่องน่ะที่บัด
เอา
ใครมาเคลียร์บ่
ทั้งไก่ทั้งหมา
มากัน
ของให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน ของอีลุ่ม ประตูนี้เป็น ดุสารสารตลอด สารก็ได้ขายตลอดบ่เหลือจากเสื้อของเพิ่น
บ่จะแล้วเป็นหน่วยบ่เหลือ
ว่าแต่สารว่าแต่แล้วหน่วยใดได้ขายรถ ขายดี มันสิตกเด้อลูกมันสิตกเด้อ นั่งดีๆลูกหลานนั่งดีๆ
บักตั้มบอกว่าโอ้งามเนาะตู่งามเนาะ
เอองามงาม
แต่ก็งามแท้เพิ่นว่า
เออ งามอีหลีของ
เอ้า งามคนก็สิซื้อบ่ว่า
มื้อเช้านี่ไปตักบาตรขึ้นเรือนใหม่เขาเจ้ามื้อเช้านี่พุ่น
ทำไมผู้ใด
เรือนใหม่อัน ลูกตุยานะลูกพ่อยาหน้าบ้านนะ
เออ
ปูนอยู่ตรงหน้าพุ่น
คงน่าวะ
เออที่ฝากปั๊มน้ำมันพุ่น มันสิตกเด้อลูกมันสิตกเด้ออย่าเล่นเด้อหั่นเด้อ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งของ ของงามของงาม ตอนนี้กำลังเอาคอ ตัวใส่ตัวช่วยถอด
กำลังแหวปาก กำลังแหวปาก
ถอดโคกออกแล้วก็สิแหวปากบัดนี้ เพิ่นก็สิกดไปนำสานไปนำ
แหวปากคลอง
วิธีเอา มันสิตกเด้อลูกเด้อมันสิตกเด้อ นี่เพิ่นก็
ตกแล้วให้งักๆเลยตกอ่ะ
เพิ่นก็ แหวไปนำ สานไปเอาน้ำใส่ไปพร้อมตัวช่วย แต่ว่าตู้นี้ บ่ใส่ตัวช่วยแบบอันพอตู้ไผวันพอตู้ไผวันเพิ่นอมปูดเอา
เออ
พอตู้นี้เพิ่นฝ้ายใส่เอา
ไปตลอดแล้วน้ำผมบ่อยากเนาะ
ฝ้ายใส่พอตู้นั้นอมปูดแบบสมัยเก่า
พูดว่า
อมปูดเลย
โอ้ย
พ่นพิษใส่เลย วานนี่ไปเบิ่งเล่าแล้วหัวกวนเล่าอยู่
พูดพูดว่า
เอออมปูดอย่างเดียวแล้วนะ แบบโบราณแบบสมัยเก่าได้ประตูนั้น
เออ โบราณโบราณโพด
อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มือไฟจะเอาตัว อมน้ำพูด
คลิปหน้ามันสิเป็นตอนใดก็จั่งค่อยติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แล้วแล้วบ่
อืม
สวัสดีครับสวัสดีจ้า